3หลุมพรางของนักพัฒนาตัวเองค่ะ เราคงเคยเห็นใช่ไหมคะ คนที่รักการเรียนรู้ชอบพัฒนาตัวเอง ซึ่งนั่นเป็นเรื่องดีค่ะ แต่บางคนเนี่ยเรียนทุกอย่างเขาเรียกว่าอายุน้อยร้อยคอร์สนะคะเหมือนอย่างมีคนถามว่าเราควรจะอ่านหนังสือเล่มไหนดี ถ้าจะอ่านทั้งหมดในโลกนี้ก็ไม่ได้จริงไหมเราควรจะอ่านเล่มที่เรารู้ว่าเล่มนี้จะพาเราไปสู่เป้าหมาย หมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายในการพัฒนาตัวเองของเราอ่ะคืออะไร ถ้าเรารู้แล้วอ่ะถึงจะเลือกหนังสือได้ถูก ถึงจะเลือกคอร์สออนไลน์ได้ถูก ถึงจะเลือกสิ่งที่เราจะพัฒนาตัวเองแหละได้ถูกต้องจริงไหมคือเรียนแล้วได้เอาไปใช้ค่ะดังนั้นเนี่ยหลุมพรางแรกเลยก็คือคนมักจะไปไม่สุดในเรื่องนั้นๆ เหมือนแบบเขามีคอร์ส preview คุณก็ไปเรียน preview แล้วคุณก็ไม่เรียนให้มันจบในด้านนั้น คือไปไม่สุดทางอะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเริ่มแล้วเราไม่จบมันนะคะ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าศาสตร์นั้นหรือสิ่งนั้นเราจะเอามันไปใช้ได้ยังไง บางทีเราเรียนไม่จบเรียนไม่ลึกเรียนไม่ถึงแล้วเราก็ไปบอกว่าเอ้ยมันไม่ work มันไม่ได้ผลนะคะและหลุมพรางอย่างที่สองก็คือสเปะสปะค่ะ คือเรียนศาสตร์นี้หน่อยนึงสิอันนู้นกระจุ๋มนึงอันนี้กระจิ๋งนึงแล้วเวลาเอาไปใช้ก็เอาไปยำกันมั่วเลยนะมันไม่ได้เป็นผลดีนุ้ยเคยเห็นโค้ชนะคะด้วยกันเนี่ยใช้ศาสตร์หลายศาสตร์แบบสเปะสปะมากในการรักษาหรือในการบำบัด ซึ่งบางทีเนี่ยใช้เพียงศาสตร์เดียวแต่ลงลึกแล้วใช้ให้มันถูกต้อง มันก็ใช้แก้ปัญหานั้นได้แล้ว แต่พอเราไปสเปะสปะอันนู้นนิดอันนี้หน่อยสุดท้ายแล้วมันก็ ไม่ได้ผลน่ะ นะคะและหลุมพรางข้อที่3ค่ะคือ เรียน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 ฉันไม่รู้ฉันยังไม่รู้ฉันยังไม่รู้อันนี้ฉันเห็นเพื่อนไปเรียนอันนู้นฉันก็อยากเรียนด้วยเรียนมันทุกคอร์สเลยเรียกได้ว่าเรียนจนไม่มีเวลาจะไปลงมือทำ <laughs> ดังนั้นเนี่ยทุกคอร์สหรือว่าทุกการสัมมนาที่นุ้ยเลือกนี่จะเลือกการสัมมนาที่สร้างการเปลี่ยนแปลงค่ะหมายความว่ามันต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ในคอร์สแล้วมันไม่ใช่การเข้าไปนั่งเรียนแต่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวนั้นในนั้นเลยหรือคอร์สออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ที่นุ้ยเลือกเรียนมันจะต้องมีเวิร์กช็อปมันจะต้องมีสิ่งที่ทำให้เราได้ลงมือทำแล้วเกิดผลลัพธ์เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิด environment ที่สนับสนุนเราดังนั้นค่ะอย่าเรียนอย่างเดียวแต่ต้องเอาไปลงมือทำด้วยสรุป3ข้อนะคะก็คือ1ค่ะไปให้สุดทางนะคะจะเรียนศาสตร์ไหนก็ไปให้มันสุดทางจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันใช้ยังไงมันเอาไปใช้แล้วมัน work หรือไม่ work นะคะและ2อย่าสเปะสปะนะคะอย่าเอาศาสตร์นี้มายำกับศาสตร์นู้นถ้าเกิดมันไม่ work แต่ถ้ามันเอามา mix กันแล้วเนี่ยมัน work ก็ดีค่ะแต่ถ้าเอามา mix กันแล้วไม่ work ไม่ต้อง mix นะคะและอันที่3ค่ะก็คือเราก็จะต้องเรียนแล้วก็เอาไปใช้เรียนไปใช้ไปเรียนไปใช้ไปนะอย่าเป็นอายุน้อยร้อยคอร์สนะคะแต่ไม่เกิดการลงมือทำใดๆเลยนะวันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะโค้ชนุ้ย